Charging Style Store
โอ้น่ารัก
อ๋อนี่
แฟร์มาก
ไปแลก iPhone กับน้องมาแล้ว
เออ
ชอบสายชาร์จเรื่องนี้มาก
จริง
ตอนมีไฟอ่ะ
ChargingGel น่ารักจังเว้ยมุมนี้ดีอ่ะ
น่ารักจริงโปรโมทคนนี้มีที่ชาร์จแบตก็
เออ
ใครให้นั่งรถรอรถเมล์ไง
อุ้ยไอ้บ้า น่ารักอะ
อันนี้เมมเองปะ
บ้าบิ่น
น้องน่าจะเมมเองปะ
ไอ้บ้า
ไอ้บ้า
แต่ชอบที่เมมชื่อนะ
ส่งหาแม่ดอกมันเปลี่ยน
อ๋อ
อ๋อเปลี่ยนเป็นไอ้นี่เจลบอย
ใช่เปลี่ยนชื่อ
เจลบอย
มึงกูแอบถามเนี่ย
เขาแอบถาม
ไม่ต้องแอบ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ถาม
แอบถาม
แอบ
เลยแบบมึงกูแอบถาม
ได้เลย
อุ้ยโทรเลย
เฮ้ย
เขาโทรหาด้วยอ่ะ
อุ้ยน่ารัก
มึงช่วยแอบบอกหน่อยขี้เกียจแอบพิมพ์ มึงเข้า setting
เออ
แล้วมึงไป general
แป๊บแป๊บอ่ะ มาแล้ว
แล้วมึงก็ about
เอาเปล่า
แล้วก็ name
เฟย์ฟางแก้ว
อ๋อเฟซฟังแกใช่ไหม
อ่า โอเค กูเจอแล้ว
ทีนี้มึงลบชื่อเก่าแล้วมึงพิมพ์ว่า 4mod.com ตัวแม่
ฟังตัวแม่
เอาจริงๆดิ
เฮ้ย
อ๋อ
ว้ายคือบอกไปเลยอ่ะ
อุ้ย
โอ้อะไรแม่
มึง
หึว่า
ช่วยคิดชื่อดอกหน่อยดิ เอาให้มันแบบว่า น่าสนใจอ่ะ มีปะ
แค่ชื่อโฟร์มดมึงก็ตะโกน
อุ้ย
ฮะ
แตกอยู่ละ
เฮ้ย
โอ้ชอบพี่นะ
มึงหาทำเพื่อ
อ๋อ
อุ้ย
เออนะ คือมึงช่วยกูคิดหน่อย เอาแบบให้มันน่าสนใจอ่ะ ที่มันแบบว่า น่ารักมึงจะเท่ก็ได้กูได้หมดอ่ะ ไม่ติด
คิดแป๊บ
ทำเล็บกัน
อะไรดีวะ
โอ้
ปะ
ย
โฟมินิต
อุ้ย
นี่นะเป็นสปอร์ต
โฟมดเอกปะ For your information
ข้างเขามากอ่ะ
โอ้ยชอบเขามากอ่ะ
อีโมจิเหรอ
แมว
เฮ้ยแมวหมด
แต่
เขามีแมว
เออเขาใช้
เลย
ทุกอันเลยเหรอ
แมว
แมว
อ่า
อ่า
อ๋อชื่อเขาคือแมวเหรอ
วิเชียนมาศใช่
นะ อ๋อ อ๋อ
ทำเล็บกันปะ
เล็บกันปะ
อ่า
โฟมด
หายโมจิ
โอ้ย
โฟมด
อุ้ย
เล็บปืนไหมเฮียอะไรเนี่ย
หมดหมดหรือแมวแมว
โหอันนี้ใครไปแกะมาหน่อยดิ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
ฮะ
สรุปชื่อที่กูคิดให้นี่ปรับเป็นชื่อยัง
อุ้ยดูดิอุ้ยน่ารักอ่ะ
มดแมวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียโทษทีว่ะมึง ขออีกทีได้ปะไม่ได้ฟัง
สภาพ เอางี้ตั้งแต่เกิดมามึงโดนเรียกชื่ออะไรแล้วชอบที่สุด แบบอยากโดนเรียกอีกอ่ะ มึงก็เอาชื่อนั้นแหละวงเล็บ
เจลบอย
หล่อว่ะ
เฮ้ยอยากดูโอ๊ยไปแล้ว
ไปไหนแจ๋ว
ได้ยัง
เออมึงเดี๋ยวกูค่อยคิดแล้วกันขี้เกียจแล้วช่างแม่ง
มาค่อยคิดก็ค่อยคิดอ่ะ
ค่อยคิดถ้าก่อนคิดออกแล้วอะ
โอ้
เฮ้ย
ย
เจียวบอยเหรอ แปลว่าอะไรวะ
อุ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
แล้วดูเขามีแต่
โอ้
เฮ้ย
อย่านะบ้าบ
อย่าทำแบบนี้กับิลูกฉันนะ
บ้าบ้าบินมีแต่รูปของโฟร์มดหมดเลย
ถ้าป้าปิ่นเสียใจนั้นจะไปหยิก เฮ้ยน่ารัก
ลองงั้นแหละ
อ๋อ
แต่ว่าบ้าบินก็ชอบอยู่ดี
นี่เออนี่ว่าชอบ
จะมาทดลองทดลองเคมีอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
อ๋อ
อ๋อ
แจนแจน
อุ๊ยน่ารักน่ารัก
สามสี่ห้า
เออทำน่ารักดีว่ะ
เยียน่ารักจริง
อุ้ยบ้าบิน
บ้าบิ่นทำดี
อุ้ยไม่อยากเห็นบ้าบินร้องไห้อ่ะ
น่ารักมากอันเนี้ย เชื่อได้ลองทั้งได้ลองทุกคน
บ้าบินร้องไห้แน่อะ
หรือไม่ก็อาจจะลองทุกคนยกเว้นเชียนอะ
ๆ บ้าบิ่นร้องไห้กูร้องไห้เป็นควายตามอ่ะ
บ้าบิดร้องแน่ บ้าบิดร้องหนึ่งบัวร้องอีกหนึ่งแน่ นิวอีกหนึ่ง
หน่อยว่ะ
เฮ้อ
เมื่อไหร่วันเสาร์อะ
จริง อยากรู้แล้วน่ารัก
จริง
ยังไงมันก็เป็นบ้าบิ่น
นิวพีเจ
นิวพีเจ
นิวพีเจเป็นผมฮอตเลย
โฟร์มดบ้าบิ่น
นิวพีเจ
โฟร์มดบ้าบิ่นโฟร์มดบ้าบิ่นโฟร์มดบ้าบิ่นโฟร์มดบ้า
เป็นผมฮอตเลย
เจนิว
บิ่นโฟร์มดบ้าบิ่น
นิวพีเจ
โฟร์มดบ้าบิ่นโฟร์มดบ้าบิ่นโฟ
นิวพีเจ
พีเจ
ร์มดบ้าบิ่น
พีเจ
นิวพีเจ
นิวพีเจ
พีเจ
นิวพีเจ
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 พีเจเน็ต
นิวพีเจ
พีเจเน็ต
นิวพีเจ
พีเจนิว
พีพีเจเน็ต
นิวพีเจ นิวพีเจ
นิวพีเจ
พีเจนิวพีเจนิ
นิวพีเจ
นิวพีเจ
วพีเจนิว.